คนนั้นสมิธนะครับขวามือ คนนี้สมิธนะครับคนนี้โมจิ คนนี้โมจิ คนนี้ BunReuang กับแฟน BunReuang นะ BunReuang กับมิมี่ นี่มิเกล นี่ชมพู อันนี้เกียร์นะครับ คนนี้เกียร์เดี๋ยวที่ผมจิ้ม นี่มืด ยืนไขว้หลังนี่โจนะครับ คนที่หันหลังอีกคนนึงนี่ไอพรนะเสื้อหันหลังสีส้มๆนะครับอันนี้ลุงเปรมชัยนะครับส่วนแจ็คนั่งอยู่ นี่โทนี่นะครับ มังกรนี่ที่ผมชี้เห็นไหม ชมพูเสื้อฟ้านะชมพูมัดแกะ ครูจะบ้าหรือไงไม่ได้ขึ้นมากระโดดกระโดดไปก็คอหักตายสูงนะเนี่ยเอา สูงปะละเอาเนี่ยสูงไหม ซอไม่มานะครับเหมือนซอจะพักอีกที่นึงแต่ว่าเดี๋ยวซอมาร่วมปาร์ตี้ meeting เรานะฮะ ที่คนเห็นคนเหลือแค่นี้คือมีเยอะกว่านี้นะครับมีหลายคนเลยนะครับมีเยอะมากนะครับตอนนี้ยังบางคนอยู่ในห้องอยู่นะครับอาบน้ำอาบท่ากันหรือว่าเปลี่ยน เสื้อผ้าเก็บของนะครับเหมือนซออยู่อีกแนวนอนอีกที่หนึ่งนะถ้าจะไม่ผิดนะครับที่ซอบอก OC ไม่มีหมอชุบเหรอ มาทุกคนครับยกเว้นซันแดงกับจอนครับผมที่ยังไม่เห็นก็คือเขายังไม่เดินมาตรงนี้แค่นั้นเองครับ ขอบคุณ50ดวงครับขอบคุณครับขอบคุณดาวด้วยนะครับส่งดาวกันได้นะครับอย่าลืมกดติดตามเพจด้วยนะจ๊ะ พี่เบสอยู่ไหมยืนพูดอยู่นะเสื้อโคตรสวยอุ้มบอสมือทิ้งโอน10 บาทเฮ้ยเอาดีค้างเน็ตไม่ดีครับอยู่เขาใหญ่เน็ตไม่ดีนะครับถ้าเน็ตดีไม่ใช่เขาใหญ่นะ ถ้าเน็ตดีไม่ใช่เขาใหญ่นะบอกก่อน เฮ้ยขอบคุณน้องแคทครับ 1,000 ดวงครับผมโหขอบคุณมากครับน้องแคท
ไม่ชัดซะแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวยปะ เฮ้ยสวยสวย
พูดเลยใครไม่ซื้อโคตรพลาดจริง
ไซส์นี่ ไซส์อะไรอ่ะ
เน็ตไม่ดีมันมี Wi-Fi ป่ะวะ
มี
รหัสอยู่ไหนอะ
ตอนเราใส่ XL ใช่ปะ 2X หรือ XL XL ใช่ปะ
นี่รหัส Wi-Fi ป่ะ
อะไรนะพี่
รหัส Wi-Fi
ในกลุ่มไงในกลุ่มดูไว้อะ
เออ I have CPU ชัดแนวชัดแนวเสื้อผมอ่ะ
ทำไมสีขาวมัน
ไอ้ยมืด มีคนถาม
ครับ
ไอ้ ชื่อน้องเขาเฟซเขาชื่อไปไหนละ ไปไหนวะหาก่อน
ชื่ออะไร
นี่โฟกพีรพลน้องเขาถามมาว่าเสื้อเขาล่ะตอบมันดิมึงตอบมันดิ
อ๋อ ขายมันคนไม่มามันไม่แจกอันนี้เรื่องจริงคือคนที่ไม่มาเขาไม่แจกนะ ต้องมาเสื้อไม่สวยหรอกแต่ก็
น้องโฟกกันนะพี่น้องโฟกกันนะ
ฝากแป๊บนึงฝากแป๊บนึงดูไปเลย
น้องโฟกกันนะ
อ่ะคนดู คือคอมแหลกอ่ะคอมแหลกทำไงกระตุกใช่ไหม กระตุกหรือยังไง
นี่
อืม
ซื้อฮูดเหรอพี่แล้วหายกระตุกเหรอ
กระตุกหรือเปล่ากระตุกหรือเปล่า กระตุกหรือเปล่าหรือยังไง กระตุกเปล่า อ่ะ ถ้ากระตุกนะ เคปะเนี่ย
ผมว่าพี่พูดเราน่าจะง่ายกว่ามั้ง
ฮะ ไออะไรนะ ไออะไรนะ กระตุกอ่ะ
I have CPU I have CPU ผมงง
รำคาญเสียงไอ้โจว่ะ
เอา
มันแน่นอนอยู่แล้วผมนั่งกับมันทั้งคัน
พี่ปิดเลยพี่ปิดไหลเลยเฮียพูดไม่เข้าหูใครวะเอ้ยใครอะใครเป็นอะ
อะ ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยใครเม้น แป้งแขนเป็นไร ไม่แขนมันไม่ได้เป็นไร
แต่
แขนมันไม่
เหม็นไม่เข้าหูก็ระวังนะบอกก่อน
เออ
ชีวิตจริงไม่มีหมอชุบนะ
เฮ้ยโจ
ตอนตีพี่
ตีเกมปะเนี่ย ตี
ไม่ติดจะได้อยู่แก๊งดูไหมเหรอ
อ๋อ อยากให้เธอลองรัก ไว้ใจได้โจคืออะไรวะ
ไม่รู้พี่ไม่รู้เหมือนกัน
คำนี้ มีไหม วลีทำไมมันถึงฮิต
ไม่รู้ อยากอาบน้ำอ่ะพี่
ซิริอยู่ไหนอะทำไมไม่เห็นซิริอะ
พี่กำลังมาพี่ได้อัปเดตข่าวสารในกลุ่มบ้างปะเนี่ย
เอ้าซิริไปไหน
ไม่รู้
พี่ติไปอีกคันนึง
ซิริไปคันไหนอะ
ไปคันมะลิ ใช่ใช่
ดูจุ้นไม่จะมาดู
วิเหี้ย
โอ้เกินไปจะมาดูจุ้นผมได้ไง
พระอาทิตย์ตกนะ
ฮะ ไว้ใจได้โจไว้ใจได้โจคือเฮียอะไรล่ะหลายรอบแล้ว
อุ้ย พี่ไม่ใช่คนดูช่องเราไม่เอา
อ๋อ มันหลายรอบแล้วไว้ใจอะไร
พี่ผมขอพี่ไม่เอาพอแล้วพี่
ไอ้เหี้ย แม่งนั่งกับมันมาทั้งทานมันก็
พอแล้ว
เออ
อ๋อ
ไว้ใจได้โจคืออะไร
ไอ้จุนเนี่ยไอ้จุนมาขับแล้วมาคอม มาตกแมป
คอมมันแหลกไง
มาตกแมปไปที่ไหนพี่ถ้าตกแมปอ่ะ
มันบอกไอ้โจให้ มันบอกไอ้โจบอกไอ้จุนว่าให้เอารถกลับบ้าน
อ๋อ
งานมั่วนี่งานมั่วใส่เสื้อ
แต่มึงหน้าเหมือนรุ่นพี่มีคนหนึ่งมากเลยเหมือนแบบเหมือนสัตว์เลย
ผมอาจจะเป็นรุ่นพี่พี่ก็ได้
แต่คือแบบขี้เหล้าชิบหายเลยจริง
นี่ไม่ใช่ละถ้าขี้เรานี่ไม่ใช่ละ
แดกเหล้าอย่างเก่งอ่ะทรงเหมือนกันเลย มึงมีเชื้อสายจีนไหม
มีพี่
ใช่ไหมโหทรงเดียวกันเดะเลยเฮียหน้าตกกระบาลปะดูเฮียดูหน้าตามเลยว่าจะได้เจอเฮียเจอมันรั่วเลย
แต่สงสารมันเหมือนกันนะผมเป็นตอนแรกผมถึงว่าโทรศัพท์ผมเป็นที่อะไรดูคลิปแล้วก็ตุกคอมแม่งกากไอ้เหี้ย
เออเฮีย เจอยุงแน่เจอยุงป่าหามแน่กูบอกเลย ขอบคุณ200ดวงครับเจ้ขอบคุณครับผมไม่เห็นดาวเลยอ่ะ ไอโจตากแอร์ด้วยว่ะโจ เนี่ยเฮียงในนี่โคตรเย็นเลยกูบอกให้
ต้องถอดรองเท้าไหม
พอดิ
ถอดเหรอ
อย่างเย็น
พี่ ยิงนอนตรงนี้ได้เลยนี่
ก็โหอย่างนิ่มอ่ะ
เดี๋ยวพี่มังสอนเล่นอันนี้ได้ดิ ลุงเล่นเปล่าลุง
เล่นเลยเล่นก่อนเลยมาเล่นสองคน
มันเล่นไม่เป็นอ่ะมันเล่นยังไงอ่ะ
ก็ เดี๋ยวคนเปิด
คือมันต้องแทงตามเลขใช่ไหม
เอาไม่เอาง่ายๆคือถ้าสมมติพี่แทงสีลงพี่ก็ต้องเล่นสี
เอาแล้วเซียนสนุกคุยกันแล้ว
เข้าใจละเข้าใจละ
แต่ตอนเนี้ยเปิดไฟก่อนไหม
คุยไงพี่
เดี๋ยวแทงถูกเด้อ
เอาโจลงสระโอนให้200ไอโจมึงมีค่าตัวแล้วว่ะ
อะไรวะพี่
มึงโดนค่าหัวแล้วมึงโดน200โดนค่าหัว200แล้ว
200น้อยไปครับ3,000ผมกระโดดให้เลย
เออ เออ
ขอเป็นกติกรนะ
<laughs> เปิดไฟเออ
เฮ้ยอันนี้มันเป็นไฟแบบว่าไฟเมาอ่ะพี่
เย้ไฟเมาไฟเมาไหนไฟเมาเนี่ย <laughs> ไฟเมาเย้ไฟเมา
นี่ไงที่มาตรงนี้หรือเปล่า
นี่ไง
เฮ้ยโอ้โหไฟโคตรสวยเลยเฮีย
มาดิพี่มาดิเร็วอยากเล่นแล้ว
เวอร์ ดูไฟดิดูเวอร์
ไม่มันไม่มีที่กดหัวคิวดิช็อปอะ ช็อปที่ไหนไม่รู้เนี่ย
เวอร์เวอร์เวอร์
มันอยู่ข้างบนเปล่า
ไปเปิด
ผมเปิดเองมันแทงไงอ่ะมันต้องทำยังไงวะพี่อย่างนี้หรอ
นี่อย่างนี้
เซียนสนุกคุยกัน
วางมือประมาณนี้
อ่า
แล้วแทงดีๆนะมือโดนสักหลาด
เฮ้ยแล้วถ้าโดนอ่ะ
เสียตังค์สิ
พี่ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะอย่างเงี้ยพี่อย่างนี้ถูกปะอย่างเงี้ยนะ
กระโดดนี่อย่างนี้ วางมืออย่างนี้ ให้สูงขึ้นหน่อย จะให้เปิดไหมจะให้เปิดให้ไหม
อย่างเงี้ยนะ ผมเปิดผมขอเปิด
อ่ะเปิด
อย่างนี้ถูกไหม
แต่เอาเชิดไม้ขึ้นหน่อย
โอเคอย่างนี้
แค่พยายามเนี่ย
มันได้เรื่องปะเนี่ย
แค่
มันไม่เห็นแรงเลยวะพี่
ไม่มันอยู่กาแรงได้ นะ
เอาพี่เอาดิ
เอางี้ดีกว่าคนดูเดี๋ยวผมทำเองทุกอย่างโอนมาให้ผมคนเดียวจบโดดน้ำเดี๋ยวโดดให้สาบางโพเดี๋ยวเต้นให้เป็นไง
เนี่ยยังไม่มีใครลงก็ยัง
นี่ไงละจบแล้ว
ถือว่า
นี่มังกรนะมังกร
โย เฮ้ย
สอน
เตะบอลเปล่า
เด็กเล่นกู
เตะบอลเปล่า
โต๊ะบอลเหรอ
บอลครับ
มึงเจอกูเปล่าไอ้มืด
เฮ้ยพี่อยากไหวไหม
เจอกูเปล่าโต๊ะบอลอ่ะ เห็นมาว่าคนดู จะล่วงหมด
เฮ้ย พี่เอาอะไรเข้าอ่ะ
เอาสีเข้า ไม่ต้องเล่นสีต้องเล่นนี่ เล่นลาย
เดี๋ยวอันนี้ต่อใช่ไหม
เห็นป่ะนี้เห็นป่ะคนดูเห็นป่ะ โทรศัพท์กูจะร่วงไหมเนี่ย
เดี๋ยวกูตีแม่งเลย ผมดูไงพี่ที่เขาด่าพี่อ่ะ
เหนื่อย
มาดิมาดิ
อย่างนี้เรื่องอย่างนี้ครับพี่
มาดิ
เย็นโคตรเย็นเลยว่ะ
โอ้ยงี้ไม่เป็นละ
ทำไมลูกบอลไม่ได้
ลูกบอลอยู่ไหนครับ
อ้าวมันจะเล่นยังไงอ่ะพี่
ไม่มีลูกบอลพี่
เล่นไงอ่ะก็เองก็ต้องพยายามเอาลายให้ลงนวมแค่นั้นเอง
ผมเห็นพี่ทำไมไงอย่างนี้
อ๋อ โกง ล้วงเข้าไปเรื่อยๆในรูป่ะ ก็ยังเฉียดอยู่ เออน่ะเดี๋ยวก็เป็น
มือใหม่พี่มือใหม่ ผมว่าแขนผมก็ยาวไม่สุด
ไม่มีว่ะไม่มีลูกบอล ต้องไปเอาฝั่งนู้นแน่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
ป่าพี่ป่า
แก้มือไหมครับพี่ก๊อฟ
โอ้ยมาเหอะมืด
เฮ้ยโทษทีว่ะ เมื่อสอนโจเล่น
เฮ้ยมึงเล่นมึงแทงนุกเป็นปะเนี่ย
ไม่เป็น
นี่ท่ายืนเริ่มจากท่ายืนก่อนนี่ดูยืนอย่างนี้
อ่า
นี่
นี่ใช่เหรอนี่
ขาหลังตรง
ใช่เหรอ
เออเอี้ยวตัวลงไปดิมึงจับไม้เฮียอะไรของมึงนี่นี่มึงถือโทรศัพท์นี่มึงจับไปดู
อ่ะ
นี่เวลาแทงสนุกอ่ะมีลูกไหน มีลูกนี้ลูกแดงเห็นไหมเห็นวางท่าอย่างนี้ เห็นยิงไหมแค่นี้ เป็นไง ไหนขอดูท่าอีกรอบนึง
เน้นสีนะเอ้ยมีลายนะ
แบบไหนแล้วดู แบบนี้เหรอ
เนี่ยอย่างเนี้ย
อย่างนี้
เนี่ยขาหน้าหย่อน
เอ้า
ขาหน้าหย่อนเออขาหลังตึง
มันจะย่อนยังไงอ่ะอย่างนี้เหรอ
มึงทำเฮียอะไรมึงยิงปืนเหรอ ก้มอย่างนี้นี่
นี่
ยังไงวะ
ไอ้เว้ยไม่สอบดิ
มือเนี่ยดู
อ่ะ
ถ้าสมมติจะยิงลูกนี้ มือเราต้องมีฐานนี่ฐานของมัน
จีบก่อนเลยจีบโชว์
ฐานที่ไม่ย่อนเลย
ทำมืออย่างนี้นี่ทำมืออย่างนี้ดิ นี่อย่างนี้วางเนี่ย
นี่มันคือฐาน
ฐานไม่วางหัวคิวอ่ะ
ได้ นี่อย่างนี้ก็ได้
อย่างนี้เหรอ
มึงเอายกขึ้นมาสูงนี่เนี่ยนิ้วโป้งอ่ะเออเนี่ยวางหัวคิวตรงนี้
นิ้ว
วางตรงนี้ เริ่มเป็นละ
ถ้ามันติดขอบก็แล้วแต่คนจะยิง เป็นอย่างนี้
ดูดิ ดูท่าก่อนท่าไม่ผ่านแล้ว
อย่างนี้ เฮ้ยต้ามัน
ก้มลงหน่อยดิก็เนี่ยก็นี่ไงก็ก้ม
จับเนี่ย
ก็อย่างนี้เหรอพี่
อันนี้
เนี่ยมึงดูท่ามังกรเนี่ยมึงลอกลายเลย
เนี่ยเห็นมือไหมตั้งฉากเนี่ยตั้งฉากให้มันเป็นตั้งฉาก
อย่างนี้เหรอเขาจับเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยจริงจับ เฮ้ยเขาจับไกลๆจริง
อย่างนี้ จับอย่างนี้จริงๆเนี่ย
จริง
เนี่ยเอ้ยเริ่มมาแล้ว
ใกล้ใกล้ใกล้ท่าเริ่มใกล้แต่ยังไม่ได้
ถ้าเริ่มใกล้แต่
มึงทำอย่างนี้เลยเนี่ยมึงทำอย่างเงี้ยมึงทำนิ้วอย่างนี้
เฮ้ยลงแล้วอ่ะ
เนี่ยมึงเห็นนิ้วกูไหมเนี่ย
อ่า
นี่
ยกขึ้นมาอย่างนี้เลยยกให้สุดเลย
ยก
นิ้วอื่นเอาแค่นี้ก็ได้อะไรแค่นี้แหละ
อย่างนี้เหรอ
เนี่ยนิ้วโป้งยกขึ้นมาอีกมึงยกขึ้นมาดูกล้องทำเพี้ยอะไรมึงดูนิ้วกูดิเนี่ยอย่างเงี้ยเวลามึงวางไปอ่ะมันจะมีตัวล็อก
ก็คือตรงนี้
ตรงนี้ใช่
เริ่มอุ้ย
แล้วเวลาจับไม้อ่ะ
กลาง นี่ไปหุบอย่างนี้ทำไมเนี่ยกลาง
เออ
กลางอย่างนี้เลยเหรอ
ออก ให้หมดแล้วยกนิ้วขึ้นมา
อย่างนี้
เนี่ยให้มันเป็นฐาน
เริ่มละ มันจะยังไงเนี่ยพี่
ดูท่ามันดูท่ามันดูท่ามัน
ยิงไม่ได้มันติด
อุ้ย แล้วยังไงอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไป
เอาคืนได้ไหม
มันติดมันยิงไม่ได้
มันยิงได้
ไม่มีทาง
เฮ้ย
เฮ้ยมันแทงลงมันแทงลง
แต่โดนลูกสีก่อน โดนลูกสีก่อนนะ ไม่มีลูกบอล
กดไม้ลงไปที่นิ้วอ่ะ
ไม่ลง
มึงกดไม้ลงไปที่นิ้วไอ้โจ
ไม่พี่
มึงวางเอายกขึ้นมากดมันน้ำหนักลงไปนี้ไม้เนี่ยกดลงไป
อ๋อคือกดแล้วมันไม่เจ็บเหรอ
กด มันจะเจ็บได้ยังไงอ่ะลอง
มันเจ็บสีไง
มันเจ็บไหม
ไม่เจ็บอ่ะ
มึงกลับ
ถือว่าตาหนูแล้วกัน
ไปเล่นเกมเหอะ
อ่ะ เอาไว้เดี๋ยวกูให้อ่ะ
เย้เค
ไอ้พวกมึงเคยเล่นบอร์ดเกมอะไรบ้าง เกมอะไรอะพี่
มี Werewolf มี
เฮ้ยว่า Werewolf เคยเล่นสนุก
ผมมีแอป
เอา ให้
เลยซีโร่ดู
อันนี้เป็นแดนเซอร์ ไม่มีหรอ ไม่กับ
อย่าแกล้งน้อง
เป็นไงขาวว่ะขาวว่ะ ไอพีเตอร์มันกินข้าวมั้งวะเนี่ย
หนาวแล้ว
หนาวจริง
แล้วดูบอลไหน ดูบอลไหน
ทำอะไรพี่
วลาวงการละเที่ยวเลย
ถ้าสมมติเนี่ยขาวเปลี่ยนผมเลือกจุดจัดเลยอะ
ไอโจแบตจะหมดแล้วว่ะมึง bye bye คนดูหน่อยดิ
บ๊ายบายครับ
แค่เนี้ย
ลุงจะขึ้นอีกไหมเนี่ย
ไม่คือ bye bye ก่อน
บ๊ายบายครับ เจอกันนะครับ
เออเจอกันครับ
เจอกันช่องนี้ครับ
เอา เอาดิ
เว้ยสัตว์
เออเฮียเอาชี้หน้าแม่งด้วยเอามึงสถาบันไหนวะสถาบันไหน
เฮีย
โอเคทุกคนเจอกันครับแบตจะหมดละ
เจอกันครับทุกคน
เจอกันเจอกัน
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นรก
หนาว
เออเบาแรงหน่อยปะเหมือนอยู่ทั่วโลกอ่ะ
มันไม่มีลูกบอลต้องไปดูห้องนู้นมีลูกบอลอยู่แคนาดาเนี่ย เหี้ยหนาวจัด ที่พี่เอาเสื้อกันหนาวมาไม่ใช่ข้างนอกอากาศหนาวเลย